อกุศลย่อมไม่สามารถที่จะเข้ามาครอบงำจิตใจได้ ชีวิตจะเป็นไปเพื่อบุญกุศล ยิ่งถ้าหากได้เข้าถึงพระรัตนตรัยภายใน จะมีความปลอดภัยทั้งในภพนี้ภพหน้า และทุกภพทุกชาติ ช่วงนี้ถึงเวลาหยุดใจกันแล้วนะคะ เราจะได้ไปเชื่อมต่อกับผู้รู้ภายใน มาเพิ่มกำลังใจกับโอวาทอันทรงคุณค่าของหลวงพ่อธรรมชโย ที่จะทำให้ทุกท่านนั้นสามารถค้นพบความสุขได้ด้วยตนเองค่ะ พระรัตนตรัยนี่สำคัญมาก ท่านสิงสถิตอยู่ในตัวของเรา ต้องไปให้ถึงให้ได้ พยายามหมั่นทำทุกวันทุกคืน แล้วก็สังเกตว่าเราทำถูกหลักวิชาไหม นอกเหนือจากความเพียรที่เรามีอย่างสม่ำเสมอ ถ้ายังไม่ถูกก็ทำให้ถูก หรือยังไม่สมบูรณ์ ก็ทำให้สมบูรณ์ เดี๋ยวเราก็จะต้องสมหวัง ให้ไว้เมื่อวันที่ 30 สิงหาคม พุทธศักราช 2555 จากหนังสือเมื่อไม่รู้จะอ่านอะไร หน้า 58 คุณผู้ชมคะ ในทุกอิริยาบถไม่ว่าจะเดิน จะยืน จะนั่ง จะนอน ให้ใจอยู่ในกลางองค์พระ เมื่อตื่นขึ้นมาก็ให้เรานึกถึงองค์พระ ขณะทำภารกิจก็ให้เรานึกถึงองค์พระ ถ้าทำเช่นนี้ได้อย่างสม่ำเสมอ โอกาสที่เราจะได้เข้าถึงองค์พระภายในได้นั้นเนี่ยก็มีอย่างแน่นอนค่ะ เมื่อกายสบาย ใจสบาย ก็ถึงเวลาสว่าง เวลาที่ศูนย์กลางกายของผู้มีบุญจากทั่วทุกมุมโลก จะได้เชื่อมต่อให้เกิดเป็นกระแสแห่งบุญจากการปฏิบัติธรรมกันแล้วนะคะ ขอกราบอนุโมทนาบุญและสวัสดีค่ะ